ไปที่วัยรุ่นพันล้านอย่างคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยครับเตรียมนำบริษัทเข้าตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยภายใน 2 เดือนโดยขายหุ้น IPO เพิ่มทุนให้กับประชาชนครั้งแรก 90 ล้านหุ้น ตั้งเป้ารายได้ปีนี้เติบโต 15% และการเป็นแบรนด์ระดับเอเชียและระดับโลกนายอิทธิพัฒน์ พีระเดชาพันธ์หรือต๊อบเถ้าแก่น้อยประธานเจ้าที่บริหารบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนหรือ TKN เปิดเผยว่าเตรียมนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยภายใน 2 เดือน โดยจะเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนทั่วไปครั้งแรกหรือ IPO จำนวน 90 ล้านหุ้นและมีทุนจดทะเบียน 345 ล้านบาทโดยระดมทุนเพื่อใช้สร้างโรงงานแห่งใหม่ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะวงเงิน 580 ล้านบาทและจะเปิดปลายปี 2559 หลังโรงงานจังหวัดปทุมธานีไม่เพียงพอต่อความต้องการรวมทั้งซื้อเครื่องจักรในสายการผลิตใหม่และเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเพิ่มการส่งออกไปยังตลาดหลักในเอเชียจากปัจจุบันส่งออก 35 ประเทศปัจจุบันเถ้าแก่น้อยมีส่วนแบ่งในตลาดสาหร่ายแปรรูปครบวงจรภายในประเทศอันดับหนึ่งที่ 62% รวมทั้งข้าวโพดอบกรอบต๊อปคอนและเถ้าแก่ป๊อปซึ่งมีส่วนแบ่งในตลาดเป็นอันดับ 2 ของประเทศทั้งนี้คาดว่ารายได้ปีนี้จะเติบโต 15% และรายได้การส่งออกจะเพิ่มมากกว่า 50% ภายใน 1-2 ปีข้างหน้าและอีก 10 ปีข้างหน้าจะส่งออก 100 ประเทศทั่วโลกเพื่อยกระดับเป็นแบรนด์ระดับโลกหรือ global brand รวมทั้งมียอดขาย 10,000 ล้านบาทภายใน 10 ปีข้างหน้าจาก 5,000 ล้านบาทภายในปี 2561 ที่จะเป็นเอเชียแบรนด์
เป้าหมายในอนาคตหรือว่าความฝันของเราคือเราอยากเป็น global brand เป็น global company แต่ณปัจจุบันที่เรายืนอยู่คือเราเป็น regional brand แต่ในอนาคตอันใกล้ก็คือว่าเราต้องทำให้เป็น Asia brand ก่อนฮะแล้วถึงจะไปถึงตรงนั้นได้ ก็เรามองว่าถ้าเป็น number one seaweed snack ในเอเชียต้องมียอดขายไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้าน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น global brand เนี่ยเราน่าจะมียอดขายไม่ต่ำกว่าหมื่นล้าน น่าจะมีการส่งออกไปไม่ต่ำกว่า100ประเทศทั่วโลก คิดว่าเถ้าแก่น้อยคงจะได้ปักธงในต่างประเทศ ถึง100ประเทศได้ครับมีโอกาสครับ
สำหรับปี 2557 มีรายได้รวม 2,726 ล้านบาท มีกำไรสุทธิ 199 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 55% เมื่อเทียบกับปี 2556 ส่วนไตรมาสแรกปี 2558 มีรายได้รวม 702 ล้านบาท มีกำไรสุทธิ 51 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 71% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และหลังการเข้าตลาดทรัพย์กลุ่มพีระเดชาพันธ์ถือหุ้น 74% และประชาชนทั่วไป 26%